วันนี้นะคะก็พามาชมทุ่งปอเทืองค่ะ ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาหลังเลิกงานแล้ว เขาบอกว่าจะมีทุ่งปอเทืองสวยๆค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะแว้นไปทุ่งปอเทือง แต่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน เป็นกำลังใจนะคะ ให้เรามีนะคะ ไปถึงทุ่งปอเทืองด้วย ซึ่งไม่รู้อยู่ตรงไหนค่ะ เราต้องแว้นไป เดี๋ยวเราไปตามหาทุ่งปอเทืองกันนะคะ เย้ทุกคนนะคะ ตอนนี้เราถึงทุ่งปอเทืองแล้ว ตะวันก็จะตกดินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันค่ะ เดี๋ยวเราจอดรถไว้ตรงนี้ดีกว่า
โอเคล่ะ เราจะไปดูร่องรอยที่เราเพิ่งเอาบล็อกไมน์คราฟโยนทิ้งไปมันไม่ใช่อยู่แถวๆนี้แหละ
ตอนนี้นะคะเราก็ถึงทุ่งปอเทืองแล้วนะคะ เขาก็จะมีพื้นที่ให้เราได้ถ่ายรูปนะคะ ยามเย็น นี่ให้ดูฝั่งนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ต้นพิทุเรีย เขาก็จะมีดอกไม้ขายนะคะ ดอกดาวกระจายก็มี นี่เลยที่เราไปไร่พิเชนครชัยมานะคะ ดอกงอนไก่ หรือสร้อยไก่ค่ะ มีร้านกาแฟไว้คอยบริการนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นโต๊ะ ไว้ทานอาหารนะคะ ก่อนเข้าได้นะคะ เขาก็จะมีบริการนะคะ มีสเปรย์นะคะ ไว้ฉีด ป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเราพาขึ้นมาดูนะคะ บ้านไร่ ครัวบ้านไร่ค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ทุ่งปอเทืองค่ะ ครัวบ้านไร่ ล้อมรอบด้วยทุ่งปอเทืองนะคะ ตอนนี้ตะวันก็จะตกดินแล้ว เขาก็จะมีนะคะบริเวณให้เช็คอิน แล้วก็เป็นจุดที่ให้เราได้ถ่ายภาพนะคะ ไว้ให้กับนักท่องเที่ยวได้คอยบริการถ้าใครรู้นะคะ อยู่ไม่ไกลเลยค่ะ อยู่หลังหลังศาลหลักเมืองกำแพงเพชรค่ะ อยู่เขตในเมืองนี่เอง นะคะทุกคน สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลามิออนทัวร์ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวทริปหน้าลามิจะไปที่ไหน อย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้นะคะก็พามาชมทุ่งปอเทืองค่ะ หลังเลิกงานนะคะ ก็มารีแลกซ์ค่ะ สดชื่นเหมือนกันนะคะเนี่ย เราก็จะผ่านวัดเก่าๆเยอะเลยนะคะ เส้นนี้ บรรยากาศยามเย็นค่ะ